ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่
I shall.
Maliken นะครับเหมือนเดิมส่งทีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะก็ตัดมานาทีที่ 14ฮะก็ Q3 และ2 4นะก็ หนีฟาร์มประมาณ10 นาทีกว่านะก็เลย
For Jerusalem.
เพิ่งมาดูตอนนี้นะครับตอนนี้ก็มีหน้ากากไม้นะครับกับ เอลเดอร์นะ มาดูว่าเป็นไงครับ Maliken ราชาแห่ง carry นี่ ตอนนี้ carry เราโคตรเยอะเลยนะครับมีบูสแวกช้างเป๊ปนะครับลิงแล้วก็ Maliken ไปแล้วข้ามนี้ครับมีหมานะฮะนกฮูกอิโรเนียนะครับฟรินแล้วก็ด้วงนะครับอิโรเนียออกเขียวมาแล้ว
When will my hands be clean?
เขียวมาเลยนะ
Sorry.
เขียวมาก็คุ้มอยู่ การลิงการ Maliken การบูสแวก
As you command.
ต้องกดให้ถูกจังหวะนะกดใส่เป๊ปก็เจ็บหน่อย <laughs> อย่างไรข้างล่าง ได้ไหมเอ่ย
I have much work to do.
โอ้ยนกฮูกพัดมาเลยเหรอเอาปะล่ะเอาปะล่ะปาดาบมาครับยังไงเปิดหน้ากากไม้
Pleasure.
แล้วไล่ซอยอยู่ครับอันติมีแต่ว่า ยังไม่ใช้ฮะใช้ที่หลังนะครับแล้วเจอหมามาลิงคอมโบช่วยตีสู้ไปเลยนะฮะแล้วลิงแบ่งไปหนึ่งตัว แป๊บนึง เร่งเสียงก่อน 30เท่าเดิมโอเค เอาไง เป๊ปเจอแช่แข็งครับ Maliken ปาดาบเข้าสวนนะครับ มา defense โอเคได้อิโรเนียแล้วเจอดวงสารรถก็โอ้โหตายครับเหลือดวงตัวเดียวช้างสไลด์มา แล้วฟาโนข้ามตายหมดนะฮะ อ่ะก็ Maliken ไม่เสียละใช้นะไม่เกิดมันเขียวอ๋อมันเขียวเลยตีไม่ได้ นะสงสัยเพิ่งรู้ว่ามันออกเขียว ไปนี่น้องพูดก่อนเรียกว่าอมตะมังกรนะเนี่ย แตกอะ โอเคป้อมล่างแตก เป๊ปวอล์กเอาเลยจัดไปหนึ่งคอมโบต่อย damage ขาดนิดนึงโอ้โหมาสไลด์หนีครับแล้วรอดออกไปได้นะโอ้ damage ขาดนิดนึงครับและลิงตามต่อครับเจออีเมียแช่แข็งนะครับโอ้โหด้วงบิงมาซัน สวยแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหเป๊ป เปิดก่อนได้แตก <laughs> เปิดก่อนไม่ได้เลยเลยครับแล้วเพื่อนตาย2ตาย3ด้วยนะครับงานนี้ เอาละครับโอ้โห damage ขาด
If I must.
แล้ว Maliken ออกเป็นเจาะเกาะเลยนะครับ ปกติก็3หน้ากากนะฮะหน้ากากไม้หน้ากากเอลเดอร์แล้วก็ BKB นะครับตัวทอง
My children.
I am innocent.
บวกนี่ ลิงบอกช้างสะท้อน รอแป๊บ
When will my hands be clean? So
ไปโอ้โหเป๊ปหายเลยนะครับแล้วปาดาบมาเปิดอันตีเวอร์นะฮะ 4-1 ไม่ถือว่าลุมตีหมดไม่สนลูกใครนะฮะแล้วได้ไหมตีสู้อยู่โอ้โหเจอด้วงซานนะครับผม เคลิงก็ได้ไปตัวหนึ่งช้างสไลด์มายังไงเต้าฟิน แม่ถ้าไม่โดนด้วงขัดจังหวะนะเอาไม่ลงนะไอ้ Maliken มันดูดเลือดแรงนะครับ มาเกิดมาก็มาโซโล่คองเลยมีตัวกอเวล2ไอ้ Maliken พีเดมันประเภทคล้ายๆกันนะคือมันดูดเลือดแรงนะครับ ถ้า มันได้ยืนตีนะครับเอาลงยาก แต่ถ้าไม่ได้ตีก็ ไม่ถึกเท่าไหร่
For Ophelia.
ประมาณนึง นะครับ skill 2ก็มี2ล่างครับสีเขียวสีแดง สีเขียวเด้งเลือด มาได้คองครับผม
As you command.
ฟาร์ม ต่อ
I have much.
ข้างบนโอ้โหข้างบนมีประเด็น ไงครับด้วง เดินไป body block ครับโอ้โหเสร็จบูสแวกแล้วบูสแวกยังไงสู้
I shall.
ไม่ไหวอ่ะ มาครับจอกอเวล3มานกฮูก ออกอะไรอ่ะคาถาฟ้าโลบ็อก โดน
If I must, I fight for pleasure.
เนี่ยเดินไปตีก่อนเปิดหน้ากากไม้นะครับ ชิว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 ดาบเดิมไม่ปาด้วยนะ
For Ophelia.
เดินไปตีแบบตรงๆเลยคือนี่ค่อยปาดาบตามไง เผื่อมัน ถ้าเราปาดาบก่อนแล้วมันพายุพัดเราเนี่ยจบเลย แล้วมันพายุพัดเราหนีเราค่อยปาดาบตามนะครับ
I fight for my children,
ไอ้ Maliken เนี่ยมันมี mod
not against.
อนิเมะใช่ไหม mod อนิเมะรุ่น4คือเมดเบนถ้าจะไม่ผิด น่าจะเป็น Maliken มากกว่าเนาะพอปาดาบแล้ววาร์ปไปที่ดาบอะ รุ่น4มันวาร์ปไปที่ มีดมันอะ
Once you go blonde, you never go back.
แต่เมดเบนก็ได้อยู่เมดเบนก็บิงอะ
I obey.
แต่เมดเบนบิงไปเลยอะมันไม่ได้ปาอะไรเลยดีกว่า ใช่ไหมรุ่น4ต้องมีเรียกว่าอะไร มีอัคระ อัคระ เอาไปแล้วครับรถเกาะ
For Ophelia. So much bloodshed.
มามีของอยู่ ไปมาโยกใส่ตัวไปที่เห็นปาดาวออกมา สวยเอาเก็บนกคู่ไปได้ครับแล้วตีตรงนี้ต่อเก็บไป2ฟินซุม นะลิงมีตัวทองครับซูมไม่เข้า
ระวัง
As you command. I have much work to do.
ระวัง โอ้โหซูมแรงอ่ะเพื่อนสายอะไรเนี่ยอ๋อนึกว่าสายจอวงจอเวท ไม่ใช่สายธรรมดามุกุสายฟ้านั่นจะอองนูหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลิงอันแน่ล้วงหมานะครับมาสไลด์นี่ แล้วเป๊ปมาสารนะครับโอ้โหไม่ถึงนะแล้วโยน Maliken ไป Maliken ว่าไงครับ Maliken อันตีเวอร์ไว้เลยครับแล้วได้คิวอยู่ โอ้ยโอ้โหดวงตันสี่ <laughs> ตันสวยจัดฟินซูมอะไรอ่ะโอ้โหเป๊ปมาชักยกแล้วอย่างไง แบ่งไปคนละตัวกับเป๊ปนะฮะ โอ้ยอิวเนียตายแล้วตายแล้วให้มันฆ่าไป โอ้ยโอ้โหแรงจัดอะโดน2ดอกนะกับตาย รอเข้าระยะดาบมัน นี่
For my children.
มีเขียวเหนียวซับรอเขียวหมด
Find no pleasure.
เขียวหมดเจอกันเขียวหมดเจอกันโอ้โหเกือบนะ สมมติว่าถ้ามันมี skill 3แช่แข็งเราทันนะ ตายเทแล้วเนี่ยใช่ไหม ไม่เปิดเดลเดอร์ด้วยมันบาง
For Jereziah.
โอ้โหดวงมาสารรถก่อฮะ ไหนด้วยมีอะไรบ้างอะ อ๋อมีแค่ทาฟ้านะครับ ว่าเหอะวัดเบสตีไปติดตันนี่ได้ลุ้นนะเนี่ย ทำเป็นเล่นก่อติดลบ 4.2 นะฮะ damage แรงขึ้น 22% โอ้โหดวง เฮ้เมื่อกี้ ถ้าเผลอๆลองตีทีนึงเผื่อได้ลุ้น แต่ถ้าตีไม่ตายก็ Maliken สวนล่วงเลยนะ มาครับเอาเป็นกอกระดูก ก็สามารถกระทาฟ้าได้นะครับ อันตีคูดาจะเหลือ 14 วินาที ตอนนี้ 1 นาที เฮ้ยลืมปิดหน้ากากไม้เปล่า โอ้ยโอ้โหนกฮูกไงครับพายุไว้ฮะแล้วเป๊ปโยกใส่ฟินไปเลยนะครับแล้วช้างไม่รอดครับยูเนีย skill slow อยู่โอ้โหนกฮูกเก็บ2
As you command.
มาก่อนเห็นมาก่อน มาลิงไล่นกฮูกฮะ Maliken มาดากละลิงเปิดตัวทองปาด้ามาช่วย
Jereziah.
ทีเดียว โอ้ยโอ้โหโดนแล้วก็บูสแวกได้อยู่นะครับ
So.
ทีเดียวด้วง เอ้าแบกได้หมดเลยได้2เอาละครับปาดามาเจอหมามาเปิดหน้ากากหมากันตีสู้โอเคสวยได้หนึ่งอู้แรงจัดครับเป็นดาบเขียวเหนียวซับตายปิดเปิดเอ้ย ปิดเปิดทันรอดฟินซูมไอ้เหี้ยฟินซูมเปิดเอ้ย ทันนี่ เรารู้ทันไง เดียมีจุดมีจุด ไอ้เหี้ย เกือบตายสองรอบเนี่ย ตอนงั้น ปิดแล้วก็เปิดได้เสียวได้เสียว คือเยอะแมนตั้งแต่ผมเล่นฮอนมาผมไม่เคยออกหน้ากากไม้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ดีผมไม่ถนัดอะ ไม่ถนัดแบบปิดเปิดอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าแม่งรำคาญนะแบบปิดเปิดอะไรเงี้ย ถ้าเรามี heart นะเราสามารถเปิดได้ตลอดเลยเลือดมันจะไม่ลดนะครับ เลือดมันจะพอดีกับที่สูญเสียไปนะครับ สูญเสียเลือด40หน่วยทุก1วินาทีถ้าเรามี heart เนี่ยมันก็จะ regen ประมาณนั้นเลยนะครับ มี heart เปิดตลอดได้ ออกฟ้าด้วยเพื่อนจะไปน้อง เป๊ปกูโดนฟินซูมครับป้าบเรียบร้อยไม่รอดโยนดวงมาสวยไปไหนแล้วหมาเก็บ2ครับเต้าฟิน ซอยบานมามีจอกระ โอ้ยตัวเนี้ย อันตีมายังไม่มีคาฟ้าฮะแต่ยังไม่แข็ง โอ้ยมีทุกอย่างแล้วเนี่ยยกเว้นคาฟ้าอุ้ยโดนแข็งมีเขียวโอ้ลิงเขียวมันเขียวมันเขียวว่ามันเขียว โอ้ยลิงลิง จะไงกลับไหม แม่เสียวจังเลยเลือด มาเปิดปิดหน้ากากเนี่ยเลือดเหลือน้อยหนึ่งไง โอ้แต่ดูดเลือดโอ้โหเหี้ยสีเขียวดูดเลือดอย่างไวอะแล้วเขียวหมดแล้วก็โดนดีน้อง คือมันแกล้งทำตัวด้าเด้าไง โอ้ยมีบาชาดิดนี่ ใช้ร่างเขียวนี่ตีคีป เวฟหนึ่งก็เลือดเต็มหลอดแล้วมั้ง ไอ้นี่พิมพ์ไม่หยุด <laughs> พิมพ์ไม่หยุด พิมพ์สัญลักษณ์ไงจุดๆกับยิ้มนะไม่มีอะไร แค่ยิ้มก็จุดนะครับ พิมพ์เยอะกว่านี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวติดประกันบิน มาแล้วครับเจอพายุนะบูไซเอ้าดวง แล้วก็ไม่โดนนะ โอ้ยงี้บูแบกก็ซอยเอาฟินมาช่วยนะฮะ เอาฟินจอกหล่อเหมือนกันนะครับ ของแรงเลยเจอลิงดักเปล่า ลิงเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะ
For Jereziah.
เฮ้ยโอ้โหจะออกเป็นครีเลยเหรอ คีเวล2อ่ะคีจอเกาะ จุกจุก แต่มันก็แรงอยู่แล้วนะชื่อมันแบบว่าราชาแห่ง carry ทำไมราชาแห่ง carry วะเหมือนเคยอ่านประวัติมันอะ story ของตัวละครมัน
I have no more use for pride.
เป็นราชาของฝั่งมันอะมันอยู่เฮลบอลหรือลีเจียนวะ ไม่ใช่ฝั่งในแมตช์นะฝั่งตัวละครน่ะมันจะมีแต่ละตัวมันจะมี story ของมันนะครับ
For Ophelia.
มันอะคือราชาในฝั่งหนึ่งนะครับก็เลยอาจจะเรียกว่าราชาแห่ง carry ปาดาวมาครับ เรียบร้อยเกมทั้งคู่ไปได้ และอีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะเป็นเจลาหรือเปล่าวะ ราชาอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้เป็นเจลาหรือเป็นตัวอะไร จำไม่ได้มันไม่มีให้อ่านแล้วแต่ก่อนมีให้อ่านอยู่ เจลาหรือไมดัสวะไม่น่าจะเจลาวะ
My children, how I have missed them.
ไมดัสมัน เป็นนิทานเหมือนกันนะครับที่อะไรวะ มันก็เป็นราชาเอาราชาแบบ ว่า
I obey.
จับอะไรแล้วเป็นทองอ่ะ เคยดูไอ้นี่ปะล่ะทอมแอนเจอรี่ <laughs> ใช่วะไม่รู้อะ เป็นนิทาน มา ไปไหน ทีเดียวครับผม เว้ยใครออกบวกก่ออีกคนหนึ่งวะเนี่ย เห็นออร่ามีทั้งบวกทั้งลบเลยเหรอ ลิงนะฮะลิง
I have much work.
ออกออร่าบวกนะครับเราออกออร่าลบนะครับซึ่งไม่ทับกันนะ ถ้าเปลี่ยนคนละสีนะครับ เป๊ปโยนมาโยนนกคู่มาเรียบร้อยครับผม แล้วยังไงครับเจอซานนะครับลงตามด่าไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเปิดอันตีตีสู้ไปเลยครับโอ้โหแล้วเก็บสามแล้วอิ่มครับผม โอ้โหบอกเลยตัวนี้มันตัวแรงต้นๆน่ะ ตีแรงจ้า เรียบร้อยครับบาแลกล่างครับสองทาง แล้วเป๊ปยกรวมแต่ตาย มาเทียนมา อุ้ยเขาบอกไปแล้วเขาบอกไปแล้ว อ่ะตีดูดเลือดก่อนนะครับโอ้ โห
I shall.
สีเขียวมันดูดแรงอย่างวะ มานะครับปาดาบมาแต่ว่าอันตีไม่มีนะครับ อันตีไม่มีจะไล่ฟินไม่ถึงเอาดิ ถ้ามีอันตีนี่ตีไกลนะครับวัดเวทตอนได้
For Jereziah.
เหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นนะ อีกครึ่งเดียว บูแซกลอยไปเพื่อน อ้าวโดนเฮ้ยเฮ้ยเอ้าบูแซกโอ้โหกลับมาตายครับแต่ว่าได้ดวงอยู่ แต่ตอนนี้อันติมาแล้วครับเจอแช่แข็งครับแล้วปาดาบสวนลงมาตีสู้เอาลงไหมลงเอาไม่ลงมาดิมาดิสู้สู้สู้ไอ้เขียวไอ้เหี้ยเขียวอีโรเนียมึง skill ได้อีโรเนีย ไอ้เหี้ยเขียวมึง skill ได้โอ้โหแล้วโดนปิดตำนานนะครับ เจอเขียวเหนียวซับครับผม แม่ เขียวห้ามตีเฉยนะครับตัว skill ก็ skill ได้นะ โอ้โหเอาละครับรอเกิดแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้วจังหวะนี้ต้องหาคนแล้วครับผม <laughs> ไม่มีอะไรเลยความแค้นส่วนตัวนะอีโรเนียมึงเขียวอะไรไงไหมเมื่อกี้นี้ หาคอนเบสมา เขียวอีกทีมา อุ้ยเหี้ยโดนเหี้ยโคตรแรงครับมาดิมาดิมาดิโอ้โห รอล้างแค้นนะครับเดาก่อนเดา ยังไงต่อเปล่า ปาดาวมาแค่นี้ เลือดมัน 2,200 เองนะถือว่า ไม่เลือดไม่เยอะนะ 2,200 สาย เซ็งอะ นิดหน่อยอะ มันก็ไม่หนาถ้าโดนก็เจ็บอะ
As you command.
แต่ถ้ามันได้ตีก็เอาลงยากนะครับ อ๋อแต่ว่าของที่ออกด้วยแหละของที่ออกมันไม่มีสเต็งเลยมีสเต็งอยู่ที่หน้ากากไม้นะครับที่เหลือ เรียกได้ว่าของไม่ได้บวก stack เลยนะครับบวกแค่ เรื่องของ damage pure ๆเลยอะ damage กับความเร็วนะครับก็กระดูกความเร็ว ไม่มีบวก stack เอ้ยโดนพัดโดนพัดโดนโดนโดนโอ้โห เรียบร้อยเราซื้อเกินมานะครับ อ๋อ3ทางแล้วไงเล่นๆขำๆแล้วใครเข้ามาดูวะเนี่ยจบแล้วไม่ต้องเข้า
As
ครับบูแซกครับรอบ <laughs> จะเอาฟินนะครับเจออีโรเนียแข่งนะครับ อ้าวเป๊ป อ้าวดวงตีติตานนะครับเจอรถก่อครับผม มาแล้วปาดาบมาเป๊ปยกรวมมาเปิดอันตี้ เก็บหนึ่งโอ้ยโดนอย่าโดนสตันอย่าโดนตันหมามาดิโอ้โหมา เก็บสามมาว่าไงด้วงเอาล่ะตีคีบเด้งเลือดก่อนครับด้วงมาซันนะครับขอตีส่วนทีหนึ่งส่วนทีหนึ่งโอ้โหไม่ตายปาดาบมาต่อครับโอ้โห2ทีครับเปิดตัวทองแต่ว่า ช้าไปหน่อยครับผม โอ้โหเก็บไป4ครับไปนะฮูก เลือดมันแบบ เปิดหน้ากากเลย มา ยังไงเวอร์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 เหรออุ้ยจะปลดอาวุธโอ้โหตายครับอีโรเนีย น้องคู่แม่งพัด เอาละซื้อเกิดอีกแล้ว โอ้ยมันยังสู้อยู่มันยังเดฟอยู่วะ ร้อนละอ๋ออันนี้ M คือพิมพ์กับคนที่มาดูนะครับน่าจะมาดู Maliken M กับเพื่อน อก็ทั้งหมดนะครับทีมก็ เป็นคำว่าทีมนะครับ เดินช้าไม่รองเท้าอ่ะ ไปจบเกมไปเลย ปกติก็อาจจะไม่ใช่คีกับ จอกกรอนะฮะปกติเป็นตัวทองกับวิงโบประมาณไม่ก็มงกุฎสายฟ้า ที่เล่นกันนะ แต่ก็ออกอะไรก็ได้จะออกอะไรก็ออกอ้าวตาย จบที่31ตัวนะครับมันในนี่ไปแล้วนะครับ เรียกว่ามัน3ทางไปแล้วมันก็เล่นได้แล้ว เว้ยยังไม่จบอ่ะจบแล้วโอเคครับผมจบที่31ตัวนะก็ไปแล้วบ๊ายบาย กระทาฟ้าเพิ่งมาเหรอเพิ่งมานานเลย โอเคไปแล้วครับ